บสบายดีแต่สวัสดีอิบีถุกท่านวันนี้บ่าวขันแก้วกับแม่บ้านถือเล็กถือเล็กไปหาควายเหมือน,นี้เล็ยกย่างมือน,นี้ไปวกน้ำกันนะทุกคนมาจะเห็นบ่หมูน,นี้ทรงสามมื้อแล้วบ่เห็นควายมื้อนี้เสียหานะเหื่อยแล้วผ่น้องเลยมนันนกี่งหาเห็นกบะหวุวแวกกบะหุวนนี้ có đây nhầm hát Đốt hát hát đây một một hát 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 đây hát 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 ตอนนี้แม่บ้านอยูนกระดังครับเนาะวัได้วัได้ย่ำไปตามทางดูกันเลยพอว่าไฉนะไปไปต่อวันนี้อ๋อเต้โลกเจอเจอไปฮอสเข้มบ้านต้นโพสี่บัดพ่อมังน้ำมุดนะบัดกินนี้ มาหาตั้งแต่เศ้ายังโมห็นอยู่ควายกันเห็นแต่ควายคนอื่นควายห้ามพระโมห็นไปมองจากทุ่งน้ำมหาทุ่งนี้ต่อามาเนี่ยมองจากทุ่งต้นพึ่งมองจากทุ่งต้นพึ่งน้ำมหาทุ่งนาำปอดมาเนี่ยมองจากทุ่งนาำปอดที่แม่นทุ่งกุดหินก็ได้ทุกคนไป

เป็นอะไรก็จบเลโอ้ยโหมาหอดทุ่งนับปอดแล้ว hmm. ยังบบเห็นควายทุกคนเลยมาตั้งแต่พูดอะไรทงจนเพิ voilà <h <h ่งจนหอดทุ等等่งบ้านนาปอดกันยังบบเห็นอยู่เห็นแต่ควายหมู่ทุกคนควายเฮาบาเห็น แต่หามัน,ต,ต,มน,มต,มต,นตั้งแต่เช้ามันก็หลายสองโมงเติมแล้วทุกคนนะตั้งแต่เจ็ดโมงต่เดียวนี้ก็บสิบโมงนะทัวร์นี่แต่เสียง,งวัวฮ้องปลูกไม้นี่ก็เป็นน้ำเนี่ยดียวก็ว่าน,น้ำประดุกเนี่ยคนกับย่าง ยืนพร้อมนะอถือมา้วดโอ้ยแค่ว่าจนเล่ทุกคนเลยตั้งกินจบเจือนี่นะคือชิมเหยแห้งไงเนาะไปไปแสดงนั่นบอกโอ้เกือบกระปุ๊บพี่น้องเอ้ยชี่เหมยแห้งกันนะแม่บ้านคอยนี่งการเช็คซ้ำไย เกือบไปเจอไรหิวแล้วชิ้มเหื่อแห้งขนาดได้หมือนี่โอ้เดียบงกงไม้กับเขียวทุมอยู่มีแต่อ่อนซ้อนบางเดียวบางที่ดินบางบนงัวแห้งมันก็เข้าโคกอยู่พี่น้องเอ้ยมีแตยดูสงสารงัวควายนี่ไหนกว่าเดียวบางหยาบค้าไหนกว่างัวควายงัวกไรยังเดือดแต่ห้างท่าน่าไปกินนุ่มอยู่โอ้ยจะได้ยากหยาบจะได้ยากนุ่มพุ ไปหาไปเรื่อยบุหินก็ได้หาหมือนีอ้ควายนะควายเทึบหาผู้สาวนี่นะทักที่หาติดผู้สาวทั้างในนะกุ้งอัางไล่ลูกชายเนะี่ยทวงหาแต่ผู้สาวสี่ห้ามือเด้น้ำหาอยู่กับบุห็นจักกินอยู่ใส่จักนอนอยู่ใส่กูจักเลย มูลหนึ่งแล้วเห็ดมูลหนึ่งแล้วคือซิมีอยู่ดอกบานนี่นะเห็ดใหนผู้เจ้าขนอง,งอน้อนคือซิมีอันเพิ่นผู้เดียวหน้ามาหาน่ะยากตั้งแต่ทุ่งหน้าเสือกจนฮอดทุท่งหน้าเอือ้อหน้าเอาี่ยมเพื่อนๆทอดทุ่งมัต้นเพื่อนอดทุ่งบันตน,บน,นุนปอดไม่ต่หา ว่าจะเห็นมาเห็นอยู่หน้าโค้งน้อยนี่ใกล้ๆหน้าผู้เจ้านี่อย่างกายควายเลยก็บบที่แล้วทุกคนนะสามสี่มือได้หาควายนี่นะแถวนี้ก็หาแต่ว่าบรเห็นมาเห็นแล้วบันนี้นี่ mm hmm. โอ้ยลูกชายเอ้ยพอดตาผาอยู่น, mm hmm. นี่น้องเอ้ยบึ้งน้ำกันนี่ mm hmm. อันนี้แหลยควายบ้าขันแก้วนะ mm hmm. ไปหากับแม่บ้านอยู่ข้างนอกอ้อนนี่ อาพวกนี้เนี่ยยามาติดผู้สาวสเชนชนอยู่ท้ายมาอยู่ในหมู่นี้อยู่ในแม่มาเนี่แม่มันก็เห็นวานนี่แต่ว่าโบเห็นวานวานนี้ผัดเห็นเห็นแต่แม่บ่เห็นดุโอ้ยปิดคลิปเท่านี้ทุกคนได้เห็นเรียบร้อยแล้วควายกัน ขอขอามเมตต์เข้าใจได้ๆเข้ามาแล้วก็จะดื่มปุ่นไล่ปุ่นแซ่ให้บ้าก,กันแก้วเด้อปุ่นติตาให้บา้าให้บ้าก,กันแก้วเนะี่ยขอขอามเมตต์เข้าใจได้ๆ